พบผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมา แบ่งปันทุกท่านเกี่ยวกับ ยู เอส ดี นะครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาผมก็รับไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเงิน ยู เอส ดี ส่วนมากจะเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายนะครับ คือ ถ้าคุณมองไปเมื่อสัก สองสาม เดือนก่อนเนี่ย ประมาณเดือนกุมภานะครับ เดือนกุมภาที่ผ่านมา ยู เอส ดี มันลงนะครับ เนี่ยผมมาดูข้อมูลเนี่ย มันต่ำสุดมันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุด เก้าสี่ อัตราการขายนะครับ แล้วอัตราการซื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดแปด ผมเองก็คิดแล้วก็หลายคนก็ถาม คือ คนซื้อ ยู เอส ตอนนั้นประมาณ สามสิบเอ็ด กว่า แล้วมันลงมาราคานี่ถามว่าเป็นเราหรอเป็นผม เป็นคนอื่นก็ใจหายพอสมควรครับ เพราะมันลงมาตั้งบาทกว่า ในความรู้สึกเราโอ้ ตายแล้ว เงินร้อยหายไปกับตั้งสามบาทนะครับ ก็ ถือว่าพอสมควร เงินร้อยหายไปสามบาท พัน หายไปสามสิบหมื่นหายไปสามร้อยแสนหายไปสามพัน ล้านหายไปสามหมื่น ฉะนั้นคนที่ ซื้อเงิน ยู เอส เยอะเนี่ย จะเครียด หลายคนซื้อห้าแสนเจ็ดแสนเนี่ยทักมาผมโอ้ทำไงดีพี่ ผมต้องบอกกันนะว่า ยู เอส เนี่ย มันเป็นสกุลเงินหลักของโลกนะครับ ถ้ามันทะลักมาก็ทะลักมา เลยนะครับ ถ้าทะลักมาเยอะ มันจะทำให้เงินบาทแข็งตัว แต่ถ้ามันน้อยมันส่งออกไปหมด มันก็ทำให้เงินบาทอ่อนตัว ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแบ่งปันคุณว่า สิ่งที่คุณต้องรู้ ก่อนที่คุณจะซื้อ ยู เอส ดี นะครับ มีอะไรบ้าง ซึ่งผมทำมาหลายคลิปแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาสรุปคร่าวๆให้คุณ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คุณไปเช็ดน้ำตา ไปเช็ดเหงื่อ เพราะเคยพลาดสำหรับ ยู เอส ตอนแรกดูเหมือนว่ามันจะกำไรนะครับ แต่พอไปเล่นจริงๆนะครับ ขาดทุนครับ ตอนแรกมันเหมือนจะได้กำไรนะครับ แต่พอถือไปถือมา มันขาดทุน มาเวทกันแล้ว ขาดทุนมากกว่าที่ได้นะครับ ขาดทุนมากกว่าที่ได้ ฉะนั้นผมจึงอยากมาให้ความรู้คุณเกี่ยวกับ ยู เอส ดี นะครับ อ่ะคุณตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนนะว่าเงิน ยู เอส เป็นเงิน ที่เขาเรียกว่าเงินกระดาษ หรือภาษาถ้านักเลงเนี่ยก็คือเงินกงเต็ก คือพูดง่ายคือ วันนี้ถ้าวันนี้เราถือเงินไทยเนี่ย สมมตินี่แบงค์นี้แบงค์ห้าร้อย แบงค์เนี่ยมันคือทองคำนะครับ ที่เราถือทุกวันเนี่ยมันคือทองคำเหมือนคุณเอา ทองคำไปฝากไว้ที่ร้านทองเนี่ย คุณก็ได้ตั๋วมาแสดงว่ามีทองคำฉะนั้นแบงค์ทุกวันนี้มันจึงเป็นตัวแทนของทองคำ ที่อยู่เบื้องหลัง ในการที่เรา ซื้อขายแลกเปลี่ยน นะธนาคารว่า ธนบัตรบอกนี้เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย นี่คือทองคำนะคุณจำไว้ทองคำ ที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เช่น เราเคยสงสัยไหมครับว่าตอนเด็กเอ๊ะทำไม รัฐบาลมันถึงไม่ไป รัฐบาลมันทำไมไม่พิมพ์เงินมาเยอะในเมื่อเงินไม่มีทำไมต้องไปกู้ด้วย เพราะว่ามันไม่มีทองคำแบ็คนี่ครับ มันก็เลยไปกู้นะครับเช่นเงิน ยู เอส ดี เนี่ยเมื่อก่อนมัน มีทองคำแบ็คอยู่นะครับ มีทองคำแบ็คอยู่เหมือนกับทุกอย่างในโลกแหละแต่พอมาวันหนึ่งความต้องการมันเยอะ คุณฟังให้ดีครับ ความต้องการมันเยอะ แล้ว เงินมันไม่พอ demand มันเยอะแต่ supply มันน้อย ประธานาธิบดี นิกสัน ก็เลยต้องถอดทองคำออก ถอดทองคำออกจากการเป็น back หลังนะครับ ก็เลยทำให้ เงิน ยู เอส พิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ ไม่มี limit นะครับ ไม่มี limit นะครับพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ ต่างจากประเทศอื่นในโลกเนี่ย ต้องพิมพ์ ต้องมีทองคำเป็น back พิมพ์ตามที่มีทองคำอยู่นะครับเช่นสิ่งที่เหลืออยู่ ใน ยู เอส ดี นั่นคือ trust คุณจำไม่ดีนะครับ ยู เอส ดี ใช้กับ trust นั่นคือความเชื่อใจ ความเชื่อใจ และ หน้าตา และหน้าตานะครับ ไม่มีทองคำแบ็คหลัง ไม่มีทองคำพิมพ์ จำนวนมหาศาลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เช่น คุณจำนิยามนี้ให้ดีนะครับในการแลกเปลี่ยน ของมีมากมันก็ถูกของมีน้อยมันก็แพง ไม่ว่าหลักการอะไรก็ตามบนโลกนี้ หุ้นหรืออะไรก็ตาม มีมากก็ถูกมีน้อยมันก็แพง เงินก็เหมือนกัน ถ้าเงินมันไหลเข้ามาเยอะ มันก็ถูก แต่ถ้ามันมีน้อยมันก็แพง นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน เช่นสิ่งที่ทำให้ ยู เอส ดี มันอยู่ได้ ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ย ผมคิดว่ามันคงอยู่ไม่ได้หรอก มันอาจกลายเป็นเงินเฟ้อที่ มหาศาล เพราะพิมพ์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 คุณคิดดูตั้งแต่หนึ่งเก้าเท่าไหร่ ตั้งแต่ประธานาธิบดีนิกสันในหนึ่งเก้าเจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้ที่ถอดทองคำออกมา ถ้าเป็นประเทศอื่นนี่โอ้โหเงินเฟ้อนี่ เวเนอะไรพวกเนี้ยเฟ้อเต็มหมดเลยกันครับ เช่นสิ่งที่ทำให้ ยู เอส ดี อยู่ได้ และมันสามารถที่ขับเคลื่อนในโลกนี้ได้ นั่นคือหนึ่ง น้ำมัน คุณต้องอย่าลืมนะว่าน้ำมัน ทั่วโลกเนี้ย ซื้อด้วยดอลลาร์ เขาเรียกว่าเปโตรดอลลาร์ ใช้ ยู เอส ซื้อน้ำมัน มันทำให้ ยู เอส ดี มันอยู่ได้ นะครับ สองอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร เนื่องจากอเมริกาเป็นคนที่ผลิต เครื่องบิน อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรที่ทันสมัย Apple อะไรหลายๆอย่าง Facebook คือพูดง่ายคืออเมริกาเป็นประเทศที่เป็นนวัตกรรม นะครับ มันก็เลยทำให้ เงิน ยู เอส มันอยู่ได้ นะครับ เช่นอเมริกาสิ่งที่มีอเมริกาต้องทำคือต้องเป็น number one ให้ได้ เช่นประเทศอื่นที่จะขึ้นมาเป็น number one เนี่ยต้องถูกสกัด เช่นจีนอะไรพวกเนี้ย จะขึ้นมาไม่ได้ เพราะเมื่อขึ้นมาปุ๊บมันกระทบต่อเงิน ยู เอส นะครับ เมื่อไหร่ที่เงินหยวน หรือว่าจีนขึ้นมาเนี่ย คนหันไปใช้เงินหยวนเยอะๆ มันมีผลต่อ ยู เอส อย่างมหาศาลครับ มีผลมากเลย เช่นอเมริกาต้องทำทุกอย่าง เพื่อจะไม่ให้ตัวเองเป็นเบอร์สองครับ คุณจำไม่ดีครับ อเมริกาทำทุกอย่าง เพื่อจะไม่ให้ตัวเองเป็นเบอร์รอง เพราะมันกระทบต่อเงิน ยู เอส ดี ทั้งหมด เพราะเมื่อไหร่ที่ค่าเงิน ยู เอส ที่โลกนี้ ถูกได้ด้วยเงิน ยู เอส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจำให้ดีครับ ไม่ว่าเราจะซื้อนำเข้าหรือส่งออกอะไรก็ตามครับ ถูกได้ด้วยเงิน ยู เอส หมดนะครับ เมื่อไหร่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันหายไปครับ เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ เงินอเมริกาจะเริ่มเสื่อมนะครับ เมื่อไหร่ที่คนหันไปใช้เงินหยวนหรือว่าอะไรเยอะๆเนี่ยมันจะไม่เป็นผลดีต่ออเมริกา นะครับมันจะลดลงเมื่อไหร่ที่มันลดมาถึงห้าสิบเนี่ย เงินเฟ้อจะเพิ่มละ เฟ้อเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพราะพิมพ์มาตลอดนะครับ คุณไปดูนะครับวันนี้ข่าวไม่กี่วันอ่ะจะพิมพ์อีกมาแล้วจะพิมพ์เงินออกมาอีกแล้ว นะครับและเงินที่จะไหลมา หนึ่งในนั้นคือเอเชีย เอเชียนะครับ มันจะทำให้ค่าเงินน่ะ ปกติเงินในประเทศเราเนี่ยมีทองคำแบ็คหลังใช่ป่ะแต่พอเงินกระดาษพวกนี้เข้ามาปุ๊บ ค่าเงินของประเทศนั้น ก็จะแข็งขึ้น แข็งขึ้นแข็งขึ้นเพราะว่ามัน มีน้อยไง มีน้อยลง และพวกนี้เข้ามามีมากขึ้น นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ กองทุน เงินกู้ <laughs> เนี่ยประเทศไหนมีปัญหาเศรษฐกิจก็ไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่ง สกุลเงินที่ ไอ เอ็ม เอฟ ปล่อยเยอะที่สุดก็คือ ยู เอส ดี ถึงแม้จะมียูโรมีหยวนมีอะไรหลายๆอย่างแต่ ยังไงเงิน ยู เอส ก็ต้องเป็น number one ในการที่ปล่อย ประเทศไหนมีปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรครับได้ไปกู้ ยู เอส ดี กู้เงินกระดาษมาเข้ามาในประเทศนะครับมันทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อ เพิ่มขึ้นวันนี้คุณไปดูอัตราเงินเฟ้อไทยผมไม่รู้เท่าไหร่นะครับ สองกว่าหรือว่าเท่าไหร่หรือเกือบสามหรือหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เช่น ยู เอส เมื่อพิมพ์ออกมาเยอะๆค่ามันจะเสื่อมลง เสื่อมลงนะครับ มันทำให้ประเทศที่มีทองคำแบกหลังนั้นค่าเงินมันจะ แข็งค่าขึ้นคุณสังเกตเมื่อไหร่ที่ ยู เอส ทะลักเข้ามาในไทย บาทไทยจะแข็งขึ้น ยู เอส จะอ่อน แต่เมื่อไหร่ที่ส่ง ยู เอส กลับบ้าน บาทไทยก็จะ อ่อน ยู เอส ก็จะแข็ง เดี๋ยวผมจะเล่าว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับ เช่น ยู เอส ดี คนที่จะลงทุน มีคนหลายคนมาถามผมนะครับ เกี่ยวกับ ยู เอส ดี แน่นอนถ้ามาถามผม ผมบอกถูกก็โอเคเสมอตัวแต่ถ้าบอกผิด โอ้โห ไม่อยากคิดนะครับ เพราะผมเองผมทำ YouTube เนี่ย โดนด่าก็เยอะ คน เขาเรียกว่า คนรักก็มีคนชังก็มี คนที่ขาดทุนก็จะ ไม่ค่อยชอบผมแต่คนที่กำไรก็จะชอบผมนั้นเช่น ยู เอส ดี นะ วันนี้ผมจะให้คำแนะนำคุณว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ วัดใจกัน คุณจำคำดีนะวัดใจนะครับ คุณต้องฟังข่าวด้วย ข่าวมีอะไรเงินเข้ามาไหมทะลักไหม อะไรเข้ามาไหมวัดใจกัน เช่นมันถือยาวไม่ได้ ใครถือยาวนะครับผมบอกให้ ขาดทุน ถือยาวขาดทุนคุณต้องถือสั้นๆ หลายคนมาถามอาจารย์ขายชนี้กำไรเท่านี้ขายไปเถอะ ผมบอกขายขาย มันรีรอลิงรอเรียอะไรผมเห็นคนร้องไห้เยอะนะครับ เห็นคนเสียใจเยอะบางคนซื้อ ซื้อ ยู เอส เท่าไหร่ บางคนซื้อ เจ็ดแปดแสนอ่ะ คุณคิดดูถ้าเจ็ดแปดแสนอ่ะ ผมจะคิดให้คุณดูนะครับ มันเยอะนะครับคนลงทุน ยู เอส เนี่ยเยอะ สุดแปดแสน คุณซื้อตอนนั้นสามเอ็ด สองหมื่นห้า นะครับ ถ้าวันนี้ คุณขาดไปสัก บาทครึ่งเนี่ย เกือบสี่หมื่นครับ ถ้าคุณขาดไปบาทครึ่งเกือบสี่หมื่นครับ เกือบ ถ้าขาดทุนนะครับบาทครึ่งเนี่ยเกือบสี่หมื่น เช่น คุณต้อง ดูข้อมูลอะไรให้ดี ดูภาพภาษีไทยก็คือดูตาม้าตาเรือให้ดี มีข้อมูลอยู่ในมือ เก็บข้อมูลด้วย เท่าไหร่เท่าไหร่เช่น ยู เอส ช่วงนี้ผมต้องบอกแก๊ปคุณก่อนนะครับว่า เดี๋ยวนะครับ ผมทำเมื่อกี้ผมทำ ยู เอส ช่วงนี้แก๊ปมันจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มันจะเวทกันช่วงนี้ แก๊ปเช่นแก๊ปของ ยู เอส จะเป็นแก๊ปที่ เปลี่ยนได้ตลอด เปลี่ยนได้ตลอดนะครับแก๊ปของ ยู เอส เปลี่ยนได้ตลอดช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งในสถานการณ์ที่ทำ ยู เอส เปลี่ยนไปก็คือโควิด การเดินทางการอะไรเข้าออกนักท่องเที่ยวไม่มี แก๊ปมันจะเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่ภาคอีสานหรือภาคใต้เนี่ยที่ไม่มีนักท่องเที่ยว เงินมันจะไม่มีไม่ค่อยมีเลยครับ นอกจากกรุงเทพมหานครเชียงใหม่อะไรเนี่ย พอได้อยู่ แต่ถ้าอยู่ภาคอื่นเนี่ยเงินมันจะไม่ค่อยมี มันจะอยู่ในรูปดิจิตอล เช่นเงิน ที่เป็นแบงก์เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ ยู เอส ดี ผมถึงบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ช่วงที่ผ่านมา หลายคน หกสิบ สี่สิบ พอซื้อยิ้มเก้ากว่าเนี่ยยิ้มเก้ากว่าโอ้โห คนแห่กันไปซื้อมหาศาลครับคุณคิดดูว่า ยู เอส ตอนยี่สิบเก้ากว่าเนี่ยต้องจองนะครับ จองเป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าใครไปอยู่เชียงใหม่อยู่สากลเนี่ย ลูกศิษย์ผมโทรว่าโอ้ไม่ได้ครับ ผมบอกว่ามันจะได้เหรอ <laughs> นักท่องเที่ยวไม่มีแล้วก็คือคนเก็งกำไรมันเยอะ เงินมันมีน้อยอ่ะคุณต้องจอง ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายๆคุณไปดูเว็บของสากลครับเขาไม่ได้ขึ้นโชว์ละ ต้องโทรหาอย่างเดียวเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ได้ง่ายๆด้วยยิ้ม เดี๋ยวว่ายิ้มเก้าจุดเท่าไหร่ที่ผม ข้อมูลที่ผมทำขายเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเนี่ย คุณฝันไปเถอะคุณจะได้ง่ายๆถ้าคุณอยู่เชียงใหม่ แต่ถ้าอยู่กรุงเทพอยู่ซุปเปอร์ริชที่ราชประสงค์คุณอาจจะได้แต่ถ้ายี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเนี่ย คุณฝันไปเถอะที่คุณจะซื้อได้ง่ายๆคุณต้องโทรจอง ก่อนนะครับ และ ถ้าคุณอยู่เชียงใหม่อยู่กรุงเทพโอเคคุณทำเงินได้ วันนี้เท่าไหร่ วันนี้ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม นะครับ ซุปเปอร์ริชเขียว สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม สากล ผม ดูไม่ออกคุณต้องโทรถามอย่างเดียวโทรศัพท์ถามวันนี้รับซื้อเท่าไหร่ แต่ผมบอกเคล็ดลับคุณก็คือ สากลกับซุปเปอร์ริชต่างกันประมาณห้า ห้าสตางค์หรือสิบสตางค์ ไม่เกินนี้ นะครับแต่สากลจะถูกกว่า เช่นวันนี้ผมให้เคล็ดลับคุณ เกี่ยวกับ ยู เอส ดี คุณเอาไปใช้ และจำให้ดีด้วย เช่น เมื่อใดที่คุณได้ยินข่าวว่ารัฐบาลจะกู้เงินเนี่ย คุณ ผมบอกเลยว่า เงินบาทมันจะแข็งตัวทันทีนะครับ เมื่อไหร่ที่รัฐบาลจะกู้เงินมาแจกหรือว่ากู้มาทำนั่นกับนี่แล้วเงินบาทแข็งทันทีครับ ไปดูเถอะ กู้กู้กู้เนี่ยแข็งทันที เพราะมันทะลักเข้ามา ทะลักเข้ามานะครับ ข้อสอง บาทอ่อน นักเก็งกำไรก็ซื้อดิ เป็นผมก็ซื้อถ้าผมผมเป็นคนอเมริกาเนี่ย ถ้าผมอยู่อเมริกา หรือเป็นคนเนี่ย ผมซื้อสามเอ็ด ผมซื้อสามเอ็ด พอเงิน ยู เอส มาแหละโอ้ได้ตั้งสามเอ็ด เอาละวันดีคืนดีอ๋อ ยี่สิบเก้ากว่าเนี่ยอย่างทศเนี่ย วันดีคืนดีผมจะกลับบ้านละ ผมเป็นนักธุรกิจ โอ้รับซื้อเท่าไหร่ โอ้ เขารับซื้อเท่าไหร่โอ้เขารับซื้ออยู่ที่ผมก็ดูเลท ยี่สิบเก้าจุด ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์แปด โอเคไหมครับเนี่ย ถ้าผมเป็นคนอเมริกา มันก็มึงมองเห็นช่องเห็นโอกาส ได้ประมาณบาท ต่อเหรียญ กลับบ้านไป ร้อยหนึ่งผมได้สามบาทกว่า ก็โอเคแล้วครับ อ่ะ เช่น ยู เอส ผมฝากไว้นะครับ เล่นสั้นๆเพราะแกปของ ยู เอส ช่วงนี้ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดผิดกับสกุลเงินอื่นอย่างยูโรเนี่ยมันยังเวทสามสี่ สามเจ็ด ถือยาวได้ แต่ ยู เอส ถือยาวไม่ได้เป็นแกปสั้นๆสั้นๆสั้นๆนะครับ ฝากทุกท่านไว้นะครับมันเพราะว่าสกุลเงินอย่างยูโรอะไรพวกนี้มันมีทองคำแบ็คหลัง ฟรังก์สวิสอะไรเนี่ยมีทองคำแบ็คหลังหมด นะครับ ก่อนตัดสินใจทำอะไร จะซื้อเงิน ผมจึงบอกว่าคุณต้องมีข้อมูล กับสติ อย่าเชื่อใคร แม้แต่ตัวผมเองมีคนมาแน่ขอคำแนะนำ ผมไม่รู้อนาคต ผมเพียงแต่ใช้ข้อมูลที่ผมมีทำอยู่ในมือแค่นั้น ที่วิเคราะห์ ทำ อยู่ในมือเพราะผมเก็บมาสองปีแล้วข้อมูลพวกนี้ มันก็ทำให้ลดความผิดพลาดได้ ลดความผิดพลาดได้ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ช่วยได้เยอะ มีข้อมูลมีสติอย่าเชื่อใครง่ายๆใครมาบอกว่าแลกเปลี่ยนทำแล้วรวยทำได้ ไต่ตองให้ดี ไต่ตองให้ดีตอนซื้อมันซื้อง่ายครับแต่ตอนขายเนี่ย คุณต้องเข้าใจคำว่าจังหวะ เป็นสิ่งที่สำคัญ มันจะหมายถึง กำไรหรือขาดทุน คุณเข้าใจแล้วเข้าใจจังหวะให้ดี นะครับ กำไรหรือขาดทุน ฝากไว้นะครับทุกท่าน สุดท้ายนี้ผมแจ้ง คลิปก่อนผมได้ทำไปแล้วว่า พอดีผมจะขอบคุณหลายคนครับที่ช่วงเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมา หลายคน มาติดตามผมทำให้ผมมีรายได้ขึ้นมาวันนี้คนตามใน YouTube ผม อย่างที่ผมนำเรียนไป หมื่นห้า ในไลน์ประมาณ สี่พัน สี่พัน ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ คนผมคือมันมาไกลเกินกว่าที่ผมคิด ผมคิดว่าทำผมทำเนี่ยประมาณคนตามผมหลักพันแต่นี่มันหมื่นห้าไลน์ผมเกือบสี่พัน ผมก็เลยจะ มอบคอร์สให้คุณ แต่ไม่ให้ฟรีนะครับ ไม่ให้ฟรี ของฟรีจะไม่มีคุณค่า ผมเคยทำของฟรีเยอะนะครับ ของฟรีไม่มีค่าเช่น ผมปกติผมขายคอร์สแลกเปลี่ยนเนี่ย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ผมจะมอบให้คุณแบบ นี่เลยราคานี้ผมไม่เอาผมคิดคุณแค่เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเอง มี ทั้ง ข้อมูลหลัก และข้อมูล รอง สกุลหลักสกุลรองให้คุณ ฟรีๆ พร้อมบทบทเรียนข้างในพร้อมกลยุทธ์ทั้งหลายทั้งปวงเลย และยังไม่พอผมบวกคอร์ส YouTube ฉบับ Extreme ให้คุณ Extreme มีผมขายประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คือให้คุณไปฟรีๆเลยก็นะเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับคุณเท่ากับว่าคุณซื้อสองคอร์สเนี่ยในราคาแค่ สี่ร้อยกว่าบาทเอง ถือว่าถูกมากนะคุณได้ข้อมูลเนี่ยผมเก็บมาตั้งสองปีกว่าละเกือบสามปีคุณก็รู้อะไรทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ใครที่ดูอยู่ มีหลายคน คิดว่าเออผมมา ขายคอร์สขายอะไรเนี่ย ขายอะไร แต่ด้วยความปรารถนาดี ผมอยากให้คุณมีกำไร เงินเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยหาแป๊บเดียวก็ได้ไม่ใช่ครับ สำหรับการแลกเปลี่ยนไม่ยาก เพราะคุณมีข้อมูลอยู่ในมือนะครับเนี่ยเก้าเก้าเจ็ดโคตรถูกเลย ผมมีเวลาถึงเมื่อไหร่ ผมมีเวลาถึง วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดมีนา สองศูนย์สองหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ด ที่แถมคอร์ส YouTube ฉบับ Extreme ไม่ทัน ถ้ารวมทั้งสองอย่างนี้ก็ประมาณ หกพัน อ่ะคุณคิดดูอ่ะ เกี่ยว หกพัน อ่ะ คุณมาเรียนเถอะ กินเหล้ากินเบียร์คุณยังกินได้อันนี้เป็นวิชาการหาเงิน ซึ่งผมสอนให้สอนให้คุณค่อนข้างที่จะ ละเอียด และมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมแบ่งปันให้คุณพร้อมกับข้อมูลย้อนหลังที่อยู่ในมือคุณนะครับและอีกส่วนหนึ่ง สุดท้ายละ ใครที่ต้องการเรียนจิตวิทยาขั้นสูง จิตวิทยาเนี่ยผมไม่ได้มารีวิวนะครับ แต่คนที่เรียนบอกว่าคุ้มคือ จิตวิทยา ในการ หา รายได้ บนโลกออนไลน์ ผมเรียกมันว่าขงเบ้งกันแล้ว คือผมทำมาเมื่อปีหกสองละ ตอนนั้นขาย หมื่นเก้าเจ็ดร้อย หมื่นเก้าเจ็ดร้อยแต่วันนี้ ไม่เอา ช่วงผมจะ ให้คุณในราคาที่ โคตรถูกเลย สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับคุณฟังไม่ผิดนะครับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ต้องก่อนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ยังไม่พอแถมคอร์สแลกเปลี่ยนให้คุณ แล้วก็ YouTube ให้คุณ สามพันเก้าร้อย ซึ่งปกติมันประมาณ เกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน อะ แต่ผมขายให้คุณแค่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าคุณสนใจนะครับ สนใจคุณทักมาผม สนใจคอร์ส YouTube เนี่ย เออไม่ใช่ สนใจคอร์สแลกเปลี่ยน คุณพิมพ์หนึ่งมา แต่ถ้าคุณสนใจคอร์สจิตวิทยาคุณพิมพ์สองมา เนี่ยผมจะได้รู้ รีบเรียนนะครับ การเรียนรู้ ต้องเป็นการเรียนรู้ที่ได้ผล แล้วก็สามารถที่เอาไปใช้ได้เลยแต่จิตวิทยาเนี่ยคุณต้องเรียนรู้หลายๆครั้ง คุณจะได้ผลแต่แลกเปลี่ยนเนี่ยคุณเอาไปใช้ได้เลย คุณจะมองเกมบอกนะครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกท่านที่ติดตามช่องผม และก็เป็นเพื่อนผมใน ไลน์ และใน Facebook นะครับ ผมรู้สึกดีใจ ผมทำ ออนไลน์มาหลายปีแล้ว แล้วมัน ช่วงก่อนผมช่วงประมาณปีหกหนึ่งขึ้นมา ท้อมาก เปิดเพจเป็น เท่าไหร่ สามสี่สิบแล้ว มันไม่โตสักที รู้สึกท้อรู้สึกอะไร แต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้ผมทำเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนแล้วก็เพจอะไรมันโตขึ้น และทำให้ผมมีรายได้ขึ้นมาส่วนหนึ่ง ก็อยากขอบคุณทุกท่านครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ